พระคาถากวางเหลียวหลัง พระคาถานี้เป็นคาถาจากโบราณอาจารย์ ใช้ภาวนาเจริญสติ เป็นเมตตามหานิยม หากว่าเดินตามหลังสตรี ใช้ภาวนาคาถานี้ หากร่ำเรียนสำเร็จ จิตเป็นสมาธิตั้งมั่น เขาหันหน้ามาแล ชื่อกวางเหลียวหลังเป็นเมตตามหานิยมยิ่งนัก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิตถีโยตะรุโณชาโต สมาจิตตัง สมาคะโม จิตตัง สมาคะมะ อิตถีโย ตะรุโณชาโต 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 สมาจิตตัง สมาคะโม จิตตังสมาคะมะ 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 อิตถีโย ตะรุโณชาโต สมาจิตตัง สมาคะโม จิตตัง สมาคะมะ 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 อิตถีโย ตะรุโณชาโต สมาจิตตัง สมาคะโม จิตตังสมาคะมะ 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 อิตถีโยตะรุโณชาโต สมาจิตตัง สมาคะโม จิตตังสมาคะมะ อิตถีโยตะรุโณชาโต สมาจิตตัง สมาคะโม จิตตังสมาคะมะ